สวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานร่วม สี่ เดือนเลยนะฮะ หวังว่าจะไม่ลืมกันนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิว Hot Toys เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าของที่จะมารีวิวในวันนี้ก็อยู่ข้างหน้าของเราแล้ว ก็คือยาน เอ็น วัน นะครับ Starfighter ของ Mando นะครับ จากซีรีส์ The Mandalorian นะครับ แต่ว่ายานลำนี้นะฮะ มาเปิดตัวที่ซีรีส์ของ Boba Fett นะครับ กินไปทั้งตอนเลยเหมือนเป็นซีรีส์ของตัวเองแล้วก็กลายเป็น Mandalorian สองจุดหนึ่ง ไปแทนนะฮะ กล่องนี้นะครับผมก็ได้มาตั้งแต่เดือนกันยานะครับ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสว่างมารีวิวให้ชมกันครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังสนใจยานลำนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวยานลำนี้นะครับ ตอนนี้เรามีเพจร้านชื่อว่า Mashow Shop นะครับ เป็นร้านช็อปสดของเล่นจากญี่ปุ่น เราจะถ่ายรูปสินค้าในร้านที่ญี่ปุ่นนะครับ ให้ชมกันแบบสดๆ ซื้อกันแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ทันทีไม่ต้องบินไปเองถึงที่ญี่ปุ่นนะครับ มีทุกแนวนะครับ งานเก่างานใหม่งานวินเทจ ค่าส่งจากญี่ปุ่นนะครับ แค่ขีดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับผม ใช้เวลาขนส่งจากญี่ปุ่นมาถึงไทยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มช็อปสดนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะ หรือกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนะครับ เรามาดูกันที่รายละเอียดภายนอกของกล่องนี้กันก่อนนะครับ ตามสไตล์ของ Kenner ก็คือจะทำเป็นภาพแบบกรอบเหมือนฟิกเกอร์วินเทจของเขานะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า Star Wars นะครับ แล้วก็ The Mandalorian The Mandalorian เอ็น วัน Starfighter นะครับ ก็คือชื่อยานลำนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่า Vintage Collection นะครับ กล่องนี้เขาก็จะแถมฟิกเกอร์ Mando มาให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็เขาก็จะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างในกล่องนี้ครับ ก็จะมียาน มีโกกู มีแมนโด แล้วก็ของต่างๆนะครับ แล้วก็ฐานให้มาอันหนึ่งนะครับ ส่วนที่ด้านล่างขวานะครับ ก็จะเขียนว่า Kenner นะฮะ Disney แล้วก็ HasLab ครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ทำออกมาได้สวยมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้เหมือนเดิมนะครับ Star Wars แล้วก็ The Mandalorian แล้วก็ Kenner นะครับ แล้วก็จะมีภาพ Mando นะครับกำลังนั่งอยู่บนยานนะครับ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็น Mando กำลัง ประกอบยานอยู่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ภาพ อาร์ ไฟว์ นะครับกำลังนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ Mando กำลังประกอบยานอยู่เหมือนเดิมครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโลโก้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรูป Mando กับโกกูนะฮะกำลังช่วยกันประกอบยานอยู่ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่รายละเอียดของตัวกล่องตัวฟิกเกอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวเราแกะดูด้านในกันนะครับผม หลังจากแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นถาดด้านในประมาณนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแมนนวลนะครับ ก็อย่าลืมดูวิธีเล่นวิธีประกอบกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ ฝืนแตกหักเสียหายกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์แมนโดนะครับ ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ของแถมให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มีปืน มีดาบนะครับ มีมีด มีหอกนะครับ แล้วก็ น่าจะสะพายเจ็ตแพ็กอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาของทั้งหมดออกมากันนะว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ และนี่นะครับก็คือของทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องนะครับ เยอะกว่าที่คิดนะครับ ของค่อนข้างเยอะเลย เรามาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็น ฐานนะครับ ฐานตั้งแบบ หัวบอลนะฮะ นี่ครับ เขียนว่า Star Wars แล้วก็ The Mandalorian นะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะฮะ และเนี่ยก็จะเป็น ฐานใสๆมาประกอบกันแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวบอลนะครับ สามารถ เวลาเราเอายานตั้งเราก็จะได้ปรับองศาได้นะครับ ว่าอยากให้เหงียนอยากให้ตะแคงยังไงนะฮะ แต่ว่าดูดีนะครับงานทำให้งานดูมี ดูพรีเมียมนะครับสำหรับฐานอันนี้ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวยานนะครับ รายละเอียดทำออกมาถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นหัวบอลนะครับ เอาไว้ใส่กับฐาน ให้ดูดีเทลตัวยานใกล้ๆนะฮะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีมากเลยนะฮะ รายละเอียดดีเทลค่อนข้างสวยเลยนะฮะ กระจกก็สามารถเลื่อนเปิดได้นะฮะ รายละเอียดด้านในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนี่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นนี่เราไม่ได้เอาแมนโดใส่ลงไปในช่องนี้นะ อันนี้เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับ เวลาเปิดเข้าเราก็ต้องเปิดตรงนี้นะ แล้วเอาแมนโดเข้าไปข้างในทางฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะ ด้านหลังที่เห็นเป็นช่องตรงนี้นะฮะ จะเป็นช่องเก็บเจ็ตแพ็คนะฮะ แล้วก็พวกอาวุธของเขานะครับ ทั้งหมดใส่เข้าไปได้ในข้างหลังนี้เลย เยี่ยมเลยฮะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นที่นั่งของโกกูนะฮะ สวยงามครับผม อันนี้ก็จะเป็นปีกนะครับ ปีกก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากฮะ รายละเอียดค่อนข้างดูดีเลย มีสีที่เป็นแบบถลอกๆด้วยนะฮะ สวยมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นปีกอีกข้างหนึ่งนะครับ พอสะท้อนแสงแบบนี้แล้วนี่สวยมากนะฮะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นส่วนหางของเครื่องบินเขานะฮะ มันไม่ใช่แบบพลาสติกแบบกองแกงนะฮะ ค่อนข้างแข็งมากเลยนะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่อยู่ตรงหลังไอพ่นเขานะ ข้างหลังตรงนี้ เอามาประกอบกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็น เหมือนของที่ แมนโดให้จาว่านะฮะไปตามหามาให้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนชิ้นถัดมานะครับก็จะเป็น ที่นั่งของโกกูนะครับ รายละเอียดด้านในถือว่าสวยมากนะฮะทำออกมาได้ดูดีเลย ตรงเดือยด้านล่างนี้ก็เอาไปจิ้มกับขาโกกูนะฮะ ส่วนชิ้นนี้นะก็เอาไว้เล่นกับ อาร์ ไฟว์ นะครับไว้สลับเล่นกันกับโกกูนะฮะที่ไว้อยู่ด้านหลังของ ตัวยานด้านละด้านท้ายของแมนโดนะฮะ ถ้าไม่ใส่โกกูก็ใส่ อาร์ ไฟว์ ได้ครับ ถอดหัว อาร์ ไฟว์ มาเสียบกับตรงนี้แล้วก็ต่อกับยานได้เลย ที่นั่งของโกกูก็จะมี กระจกปิดนะฮะน่ารักมาก แบบนี้ และนี่ก็จะเป็นโกกูนะฮะสเกล สามจุดเจ็ดห้า นะครับผม ตัวจิ้วหนึ่งครับปกติผมเล่นแต่ หนึ่งต่อหก นะครับพอมาเจอไซส์นี้ก็ น่ารักดีครับกลัวทำหาย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ปืนนะฮะที่ติดอยู่ ด้านใต้ไอพ่นของยานลำนี้นะฮะ ให้มาสองข้าง แล้วก็เป็นที่ปิดเครื่องนะฮะของยาน เอ็น วัน นะครับ นี่มันจะประกอบปิดอยู่ประมาณนี้นะ นี่ครับ แต่เขาให้มาข้างเดียวนะครับ ให้มาเล่นแค่ข้างเดียวนะครับตอนแรก แกะมาผมก็งงนะเหมือนของผมได้ไม่ครบหรือเปล่านะอ๋อที่ไหนได้เขาให้มาแค่ข้างเดียวนะหลังจากไปดูรีวิวของคนอื่นนะก็ได้มาอันเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฐาน แบบใสมาให้นะครับอีกสองอีกอันหนึ่งนะครับรวมเป็นสองอันนะครับรวมกับฐานอันแรกเมื่อกี้นี้อันนี้ก็จะเป็นแบบตั้งตรงธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นฟิกเกอร์แมนโดนะครับอีกตัวหนึ่งของก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับผม และเราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ายานลำนี้เป็นยาน Star Wars ลำแรกของผมเลยนะฮะ ดูโดยรวมแล้วหล่อเท่มากๆนะครับผม ยานลำนี้เล่นกับฟิกเกอร์สเกล สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ประกอบง่ายมาก ประกอบเสร็จได้ไม่เกิน ห้า นาทีฮะ detail ต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม จัดเต็มเหมือนในซีรีส์เป๊ะๆเลยนะ ตัวยานลงสีออกมาได้สวยมากครับ ส่วนที่ผมชอบของยานลำนี้นะฮะก็คือตรงเครื่องยนต์ของเขานะปีกทั้งสองข้าง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้านในนี่ทำออกมาได้ดีมากครับ และทีเด็ดของยานลำนี้นะครับก็คือนี่เลยน้องโกกูนะที่นั่งอยู่ข้างหลัง น่ารักมาก มาพร้อมกับฐานแบบ dynamic นะที่สามารถจัดทรงได้ตามต้องการเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ยังหาซื้อกันได้ง่ายนะครับ ในกลุ่มก็ยังเห็นมีคนลงขายอยู่เรื่อยๆนะราคาอาจจะขยับขึ้นจากราคา pre มานิดหน่อยนะ เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยานลำนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ